โอเคบันทึกแล้ว ครับท่านผู้ชมครับ ผม Dr. Gon Sukkasem นะครับ ก็มาเยี่ยมเยียนนะครับ มาลงพื้นที่ดูนะครับ ที่สวนโฮมดิน ทุเรียนระยองนะครับ ทุเรียนระยองนี่ก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอแกลงนะครับ
ครับ
ก็มีอ่าชื่อแนะนำตัวนิดนึง
เอ่อ ผมชื่อวิสิตคนทาฮะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อหนูฮะครับผม
คนระยองก็
คนระยองฮะ
รู้จักดีแล้วก็เห็นว่าโด่งดังตอนนี้ก็คือเอ่อมีการประมูล
ครับ
สวนโฮมดินนะครับ มีการประมูลประมูลเพื่อเก็บแย่งกัน <laughs> แย่งกันหลายเจ้า
ประมูลราคาทุเรียน
แย่งกันหลายเจ้าก็เลยเกิดเกิดการประมูลขึ้น
ฮะ
นะครับ ได้ราคาดีเนาะปีนี้เนาะ
ดีฮะดีมากเลยครับ
ครับ
ฮะ
นี่แหละครับคำว่าดีมากนี่ก็คงจะมากกว่าปกติ
ครับ
เกินเป็นเท่าตัวนะครับ
ใช่
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีที่ไหนเนาะ
ฮะ
แล้วก็ผมว่าถ้ามันไม่อร่อยคนคงไม่ไม่มาประมูลเนาะรสชาติต้องอร่อยแน่ละ
ใช่ฮะ ระยองขึ้นชื่ออยู่แล้วฮะเรื่องรสชาติทุเรียนครับ
<laughs> เออนะครับ
ครับ
ทุเรียนขึ้นชื่อมากเลย พื้นที่นี้ก็หนึ่งหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยสิบไร่ครับ
หนึ่งแล้วด้านนู้นสิบกว่าเนาะ
ครับ
ก็ก็กว่าร้อยห้าสิบไร่
ครับ
สำหรับอาชีพการทำสวนทุเรียนของอ่าชาวระยองนะครับก็เป็นอาชีพที่สืบทอดกันมานานละ
ฮะ ฮะ
เวลานี้กำลังเป็นอาชีพที่มาแรงและทุกคนก็อยากจะปลูกทุเรียน อยากจะมีทุเรียน
ครับ ครับ
ผมมาที่นี่ตั้งแต่เป็นกองดิน
ฮะ
เปล่าๆ
ใช่ใช่
<laughs> แล้วก็ยังเคยไปยืนถ่ายรูปกัน
ฮะ
เอ่อยังไม่ได้ลงต้นทุเรียนเลย
ยังฮะ
แต่กำลังเซตระบบน้ำ
ครับ
นะแต่ไปที่แปลงสิบหกไร่ แปลงสิบหกไร่ก็ตัดเรียบร้อยแล้วครับ ก็หลายหลายตันเหมือนกัน
ครับ
นะครับ คาดว่าคงจะสามสิบกว่าตันแล้วมั้งหรือไงสี่สิบ
น่าจะถึงสี่สิบตันฮะ
ท่านผู้ชมครับ เนื่องจากการใช้ วิธีการที่ดีนะครับ จะทำให้ผลผลิตทุเรียนออกผลได้จำนวนเยอะ ทุเรียนดก ในขณะที่ทุเรียนบริเวณใกล้เคียงไม่มี
ไม่มี
เนาะ ไม่มีแต่เรามีผลผลิตออกทำให้เกิดรายได้ และก็เกิดได้ราคาที่สูง
ครับ
คุ้มค่า ผมว่าเป็นจังหวะที่ดีด้วย
ครับ
นะครับ นอกจากนั้นเราต้องมีคุณภาพที่ดีนะครับ ในการดูแลทุเรียนขั้นตอนอะไรต่างๆยากไหมครับ
ก็ไม่ยากฮะทำไปตามระยะใบระยะความโตของผลนะฮะ
ครับ
มีปุ๋ยใส่ปุ๋ย
ครับ
ตามตามระยะของเขาอะ
ครับ
แล้วก็ดูแลพวกโรคแมลง
ครับ
ฮะเจ็ด
ครับ
อาทิตย์หนึ่งก็ฉีดยาหนึ่งครั้ง
ครับ
ฮะใช้คำว่าป้องกันฮะ
ครับ
ป้องกันไม่ให้มันเข้าทำลาย
ครับ
ครับ
และมีทำให้ต้นไม้ดูดซึมอาหารได้ดี แล้วก็สังเคราะห์แสงได้ดี และมีภูมิต้านทาน มีการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ
ครับ
มา มาตั้งแต่เริ่มเลย
ตั้งแต่เริ่มฮะ
ครับ
ครับ
มองเห็นผลยังไงบ้างครับ ที่ใช้กับไม่ใช้แล้วมันยังไงอ่า
ก็ผมผมใช้ทั้งแปลงอะฮะก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่ไม่ใช้มันแต่ผมคิดว่าใบมันก็มัน
อ๋อ อ๋อ อ่า
มันใหญ่
ครับ
เขียวเข้ม
ครับ
มีลูกก็ลูกทรงสวย
อืม
เบ่งเบ่งลูกได้ตามตามขนาดวันของเขาฮะ
ครับ
ฮะน้ำหนักดีฮะ
ไม่โทรมด้วยเนาะ
ไม่โทรมฮะ
หลังจากมีลูกแล้วก็ไม่โทรม
ครับ
เพราะว่ามีลูกมาแล้ว ปีที่แล้วก็มีลูกมาแล้ว
ครับ
ปีนี้กลับมีซ้ำอีก ต้นไม่โทรม
ฮะ
แถมมีเยอะมากกว่าเดิม
ก็ตัดผลผลิตเสร็จแล้วก็ใบใบก็ออกเลยฮะใบใบใหม่อะ
อ่า อ่า
ฮะ
ใบก็มีหลายชุด
ใบฟื้นเร็วต้นฟื้นเร็ว
อ่า อ่า ข้อดีของ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นงานวิจัยสารธรรมชาตินะครับ เป็นงานวิจัยจากผลิตภัณฑ์ผึ้งนะครับ ที่มีสภาพเป็นกรดอะมิโนที่มีประจุนะครับ เป็นพลังงานนะครับ เป็นโมเลกุลที่ทำให้เกิดการแตกตัวของน้ำ แตกตัวของดิน ตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาใช้นะครับ ให้แก่ต้นไม้ทำให้ลดต้นทุนการผลิต และทำให้ต้นไม้ไม่โทรมฟื้นฟูต้นไม้ไปในตัว และสามารถดูดซึมเลี้ยงลูกเลี้ยงใบได้เป็นปกตินะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอายุไขของทุเรียนนะครับ
ครับ
ถ้าทุเรียนตายเร็วก็เราก็ขาดทุนเนาะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงเขาให้เขาเรียกว่าสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา
ครับ
อย่างชุดใบต่างๆนี่จัดการยังไงครับใบชุดหนึ่งชุดสองชุดสามอะไรเงี้ยครับ เราเราจะเอาลูกไว้ใบชุดไหนครับ
เอ่อผม พอเราตัดผลผลิตเสร็จแล้ว เราก็เตรียมต้น แล้วก็ดึงใบหนึ่ง ดึงใบหนึ่งเสร็จเขียวเข้มเสร็จก็ดึงใบสองต่อ พอใบสองเพสลาดจะเข้าแก่แล้วก็ทำสาร ฮะทำสารแล้วก็ บำรุงต้นบำรุงใส่ปุ๋ยกระตุ้นสะสมตาดอกพวกนี้
ครับ ก็ เป็นความรู้ ที่ชาวสวนนิยมทำกัน
ครับ
เกษตรกรปฏิบัติแบบนี้
ครับ
แต่ที่ สำคัญที่สุดที่แตกต่างกว่าที่อื่นคือเรามีการใช้ อาร์ ดี เข้าไปใน ช่วง เวลานะครับ
ครับ
อาจจะทุกเจ็ดวันใช่ไหมครับ
ครับ
อาจจะมีการฉีด
ทางใบนี่ฉีดทุกเจ็ดวันครับ
ครับ นั่นแหละครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นอกจากที่จะ ฉีด ที่ผ่านมาได้ผลแล้วสี่ปีห้าปีได้ผลแล้ว แต่ต่อไปจะให้หยอดโคน
ครับ
นะครับหยอดโคนหนึ่งซีซีต่อหนึ่งต้นทุกยี่สิบเอ็ดวันเดี๋ยวจะมีการทดลองที่นี่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า เอ่อเราจะให้มีการหยอดโคน เริ่มตั้งแต่ ต้นเมษายนนี้เลยก็ได้
ครับ
จะได้ติดตามนะครับ ต้นเมษายนนี้จะมีการ ทดลองและเปิดศูนย์นะครับเพื่อศึกษาตัวนี้เราจะตั้งชื่อว่า ศูนย์เรียนรู้ นะครับ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ หรือว่าอา อาจจะใช้ ชื่อของไร่ขึ้นมานะครับชื่อของสวนนะครับสวนห่มดินใช่ไหมครับ
ครับ
สวนห่มดิน แล้วก็ตามด้วยศูนย์เรียนรู้เกษตร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เพื่อเรียนรู้อะไรครับเรียนรู้ในการฉีดพ่น แล้วก็หยอดโคนทุกยี่สิบเอ็ดวันฉีดพ่นทุกเจ็ดวันและฉีดที่ผลนะครับฉีดที่ดอกนะครับอันนี้เราจะ มีการติดตาม และให้ท่านผู้ชม ได้เรียนรู้ในคลิปนะครับ
ครับ
หรือ ท่านจะโทรมาถาม เจ้าของศูนย์นะครับ ก็สามารถโทรได้นะครับบอกเบอร์สักนิดนึงครับ
ครับศูนย์เก้าสองฮะ สี่ห้าสี่หกหกห้าห้าครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าสอง สี่ห้าสี่หกหกห้าห้า ครับ
เรียก
เรียกอบต.หนูก็ได้ครับ
ครับอบต.หนูนะครับ
ครับ
นี่แหละครับก็ลองลองปรึกษาอบต.หนูดูเจ้าของศูนย์ที่นี่นะครับ เราก็จะมีการร่วมมือกันระหว่างผมเป็นผู้ผลิต เป็นนักวิจัยนะครับเป็นผู้ผลิตคิดค้น อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มาเพื่อประโยชน์ให้แก่ชาวสวนสร้าง ผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัย แข่งขันในตลาดได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ของอะไรจะต้องสู้กันที่คุณภาพและรสชาติเนาะ
ครับ
เพราะว่าข้าวหรือว่าผักเขาก็ต้องสู้กันที่สารมีสารเคมีตกค้างหรือเปล่าใช่ไหมมีคุณภาพดีไหมเก็บได้นานไหมทุเรียนก็เหมือนกันมันก็ต้องมีสีสันผลอะไรต่างๆต้องไม่มีแมลง ติดที่เปลือกต้องมีมีหนอนเจาะที่ เม็ดหรือว่าเปลือก ชอนเข้าไปหรือมีมี การ มีโรคทำลาย แล้วก็ ตายลงไปอันนี้น่าเสียดายนะครับ
ครับ ครับ
ก็นี่แหละครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะเป็นสาร เป็นสารเสริม นะครับแต่อยู่ ละซีกกับปุ๋ยกับยาแต่ใช้ไปนานๆไม่ฉีดยาฆ่าแมลงไม่ฉีดยาฆ่าเชื้อราเป็นไงเนี่ย
ฮะ
ต่อไป
ก็ประหยัดต้นทุน
โอ้ <laughs> ก็ไม่เป็นอันตรายต่อ
ครับ
น้องๆด้วยเนาะ
ครับ
น้องๆที่ดูแลสวนเนี่ยนะ
ฮะ
ถ้าถ้าฉีดนานๆฉีดครั้งหนึ่ง ก็จะทำให้สุขภาพดีขึ้น
ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นโรคกันเต็มไปหมดเราเราก็เอาเคมีเข้ามา
อืม
นะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือความปลอดภัยนะครับทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ประทับใจนะครับเมื่อเห็นต้นทุเรียน เรียงราย เสมอมาก
ครับ
โตสม่ำเสมอ สวนอื่นหรือที่ที่ไม่ได้ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ก็จะมี เล็กใหญ่อะไร
ครับ
กระจายกันไปแต่
ครับ
ทุเรียนสวนนี้ทั้งหมดเลยครับ
ครับ
นับ ร้อยไร่นะครับ ร้อยกว่าไร่ ปรากฏว่าต้นมีขนาดเท่ากันเพราะฉะนั้นผลผลิตออกมาเนี่ย สม่ำเสมอ จำนวนผลแรงต่างก็กำหนดได้ง่ายๆ
ครับ
จำนวนผลนี้ก็เราก็ยี่สิบห้า ลูกในปีแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
ในในในสี่ปีแรก
ครับ
ถ้าห้าปีเราก็เพิ่ม
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นไปอีก
ห้าปีก็สามสิบห้าลูก
สามสิบห้าลูกครับ
ฮะ
หกปีล่ะ
หกปีก็ต้องมีห้าสิบแล้ว
ห้าสิบ อืมห้าสิบห้า
ครับ
เจ็ดปีล่ะแปดสิบได้ไหม น่าจะได้นะ
คือถ้า
อืม
ถ้าผมทำก็คือให้ไว้เต็มที่ก็หกสิบห้าลูก
หกสิบห้านะครับเพราะว่าเรามีการบล็อกยอด
ครับ ครับ
นะครับจะให้สูงประมาณหกเมตรใช่ไหมครับ
ครับ
หกเมตรปุ๊บเราก็ ควบคุมและให้กิ่งข้างเลื้อย
ครับ
ออกมานะฮะ ประสานกัน
ฮะ
แล้วก็ ลูกทุเรียนก็จะเกิดขึ้นมาตามแขนของของกิ่งเนาะ
ครับ
กิ่งประธาน
ครับ
เนาะ อบต.หนูคุยอะไร ฝากกับท่านผู้ชมสักนิดนึงครับ
ครับเอ่อ ทำสวนทุเรียนก็ ไม่ใช่ของง่ายฮะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเรารู้จัก เรารู้จักเขา ศึกษาเขา อ่า เขามีศัตรูพืชกี่ชนิด เชื้อรา เชื้อไฟท็อป อะไรพวกนี้ ถ้า ถ้าเรารู้จักเขา เราป้องกันก่อนที่ว่า ก่อนที่เขาจะป่วยฮะ แล้วก็ อาร์ ดี เนี่ย เหมือนกับเขามาช่วยทำให้ทุเรียนเนี่ย เซลล์เขาแข็งแรงขึ้นฮะ ทั้งใบหนาขึ้น รากเดินดี แตกยอด แตกใบสวย ก็คิดว่าเป็นคำตอบของผมฮะ ผมทำมาร้อยกว่าไร่ก็
ตอบโจทย์เลย <chuckles>
ประสบตอบโจทย์เหมือนกันฮะ ประสบความสำเร็จครับ
อืม ประสบความสำเร็จก็คือ คืนทุนแล้วมั้ง ปีแรก
ยังฮะ สอง
<laughs>
<laughs> ลงทุนเยอะเหมือนกัน
<chuckles> ลงทุนเยอะเออ
ฮะ
ปีหน้าคงได้มั้ง
ปีหน้าน่า น่าจะทุนคืนแล้วฮะ
เออ
ครับ
ก็ดีใจด้วยนะครับเพียงห้าปีเอง
ครับ ฮะ
คืนทุนละ
ฮะ
ทุเรียนบางที่ก็ไม่ใช่ว่าจะเห็นต้นแล้วไม่ใช่ว่าจะมีลูกทุกต้นนะ
ใช่
ว่าไหม นี่แหละ วิชาเกษตรหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ ความคิด การจัดการใหม่ๆ จึงจำเป็น
ใช่ฮะ
ในการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ ในการนำเสนอข้อมูลเหล่านี้ เราไม่ใช่ประเด็นที่ว่าเราอยากจะจำหน่าย อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง แล้วก็มาพูดว่า อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ซื้อไปใช้กันอะไรเงี้ย มันไม่ใช่อย่างนั้น สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราได้ศึกษาความต้องการที่แท้จริงของทุเรียน เราได้ศึกษาว่าทำอย่างไร วิธีการแบบไหน โรคและแมลงจะไม่มาทำลาย
ครับ
ทำอย่างไรให้ผลทุเรียนลูกใหญ่เสมอเท่ากันนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เพียงตัวเดียว ก็จะมีปัจจัยการผลิตอย่างอื่นด้วย
ใช่ครับ
นะครับ อ่า ก็จะมีการให้น้ำด้วย มีการตัดแต่งด้วย
ครับ
แล้วก็การปัดดอกนะ
ครับ
ถ้า ถ้าเราไม่ปัดดอก
ไม่ปัดดอกทรงจะไม่สวย
ทรงไม่สวย
ครับ
นั่นก็คือเทคนิคของชาวสวนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ฮะ
แล้วก็การโยงกิ่งนะครับ ในการล่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์อะไรต่างๆ ล่อรากใช่ไหมครับ
ครับใช่ฮะ
อาจจะมีโรยไกลๆใช่ไหมฮะ
ฮะ เรียกรากให้รากมันเดิน
อ่า เรียกรากออกมา มาพูดถึงการให้ปุ๋ยเนี่ย เยอะไหมครับ กี่กิโลต่อต่อต้นเนี่ย หรือหรือว่าหนึ่งเดือนครั้งเนี่ยเท่าไหร่
เอ่อปุ๋ย
อายุสี่ปีเนี่ย
ปุ๋ยผมใส่ประมาณ สองอาทิตย์ครั้ง ครั้งละประมาณสี่ขีดห้าขีด ใส่ไม่เยอะฮะ จะใส่บ่อย
แต่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี
อินทรีย์เคมีครับ
ครับ นั่นแหละครับ อินทรีย์เคมี แต่ถ้าเคมีเองเนี่ยประมาณขีดเดียวก็พอละ
ใช่
ถ้าเคมีเพียวๆนะ
เคมีใช้บ่อยๆมันก็ดินจะเค็มฮะ
อ่า ดินเค็มและดินแข็ง
ใช่
อ่า สภาพดินก็จะตกค้าง ถ้าเป็นยิ่งซัลเฟตด้วยก็จะเป็นกรดนะครับ อันนั้นคือความรู้ทางปุ๋ยก็คล้ายคลึงกับวิชาการที่กรมวิชาการเกษตร และก็นักวิจัย ศูนย์วิจัยพืชสวนแนะนำนะครับ คล้ายคลึงกันไม่แตกต่าง
ครับ
แต่ที่แตกต่างคือมีการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่จังหวัดอื่นหรือว่าอยู่ในละแวกระยองนะครับ ติดต่อ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ที่นี่นะครับ ท่านจะไม่ต้องเดินทางไกล ไม่ต้องส่งทางไปรษณีย์ละ ท่านก็มาแวะเวียนแล้วก็นัดแนะ แล้วก็เข้ามาดูสวนด้วย หรือก็นำ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ไปใช้ แล้วก็ถามวิธีหรือว่าอะไรต่างๆ ก็ท่านก็จะได้ทดลองไปพร้อมๆกันกับศูนย์ศึกษานะครับ เกี่ยวกับการเรียนรู้เกษตรเกี่ยวกับการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ในทุเรียนเนาะ
ครับ
ครับ ก็สุดท้ายก็ขออวยพรให้อบต.หนูปีหน้าก็คงได้เยอะเนาะ
ฮะ
ก็ขอให้คืนทุน
ครับ
แล้วก็ <laughs> เหลือไว้ซื้อที่ต่อไป
ฮะ
<laughs> ซื้อที่ขยายเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่แค่นี้ผมก็ว่าใหญ่เลยนะ
ครับ ครับ ฮะ
ร้อยกว่าไร่เนี่ยก็เรียนรู้กันแบบเต็มอิ่มเลยนะครับ
ฮะ
ภูมิใจไปกับผลงานและขอให้ทุกท่านสำเร็จในความคิดความหวังนะครับ ในการที่จะคิดสร้างสวนเกษตรเพื่อสร้างความมั่นคงให้แก่ตนเองและครอบครัว ขอให้ทุกท่านได้ความรู้เหล่านี้หรือมีการเข้ามาเรียนรู้หรือได้เห็นคลิปเหล่านี้เกิดประกายความคิดในการจัดการพืชของตัวเองนะครับ โดยใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ เป็นตัวหลักและนำวิชาการเกษตรเดิมเข้าเป็นตัว control นะครับ ก็ทำแบบตามหลักวิชาการเกษตรไป แล้วก็ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หยอดที่โคนนะครับ พ่นที่ลูกนะครับ พ่นที่ใบช่วงบำรุงนะครับ พ่นนอกทรงพุ่ม แต่เริ่มออกดอกเรามาพ่นภายใน แล้วก็พ่นดอกพ่นกิ่งนะครับ จะไม่ให้ความสำคัญกับใบนะครับ ไปให้ความสำคัญดอกกับลูก ลูกก็จะใหญ่ ดอกก็จะใหญ่ เวลาเราต้องการฟื้นฟูเรามาให้ความสำคัญใบทำให้ใบใหญ่ ใบมีการพัฒนาการเร็ว แล้วก็ใบมีขนาดที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ก็ทั้งใหญ่ทั้งหนาทั้งมีเงา ทั้งเขียวอะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นไปตามวัฏจักรของต้นไม้ตามลำดับนะครับ วันนี้ผม ดร. กร สุขเกษมก็ยินดีนะครับ ก็มีความภูมิใจกับอบต.หนูนะครับก็ขอขอบคุณอบต.หนูและครอบครัวนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับสำหรับในการดู YouTube นะครับ แอด กร สุขเกษมนะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ R เล็ก D เล็ก สองห้าห้าหนึ่ง ถามวิชาการเข้ามานะครับ ส่วนจะมารับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ก็มารับที่สวนห่มดินนะครับ ศูนย์เรียนรู้นะครับ เกษตร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ระยองนะครับ มารับได้ที่อบต.หนูได้ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ฝั่งน้ำเอ่ยฝั่งน้ำนานยามตะวันสายันสังลาโรยร้อนร้อนอ่อนแสงสีทองผิวอาบทาบทาทานธาราสะท้อนริ้วทองทิวเขางามเหมือนมนเทพไทยสรรเอาถิ่นแดนไพรเปลี่ยวคำลงแววเพลงลงหัวนายลมหอบไปล่องไกลสุดดอยดังกังวานแผ่นผ้าเมืองสายคล้ายคำมั่นคอยคนดงดอยทิวไหนทิ้งใจฝากลมพรมรักพรางใสดังแสงดาวปรังประกาย ฟังน้ำเอ่ย ฟังน้ำนาน ยามจากกันวิววันบ่ไหว เบนเพียงตาแอบซับภาพซึมซึ้งสารหวานใจ คงมีวันหนึ่งไหนได้ไปเยือนถึง ควรคะนึงทิ้งทางทอดยาวผ่านเลยลา เปลี่ยวคำลง แววเพลงลงหัวนาย ลมหอบไปล่องไกลสุดดอย ดังกังวานแผ่นผาเวิงสายคล้ายคำมั่นคอย คนดงดอยเที่ยวไหนทิ้งใจฝากลม พรหมรักพรางใสดังแสงดาวปรังประกาย ฟังน้ำเอ่ย ฟังน้ำนาน ยามจากกันวิววันบ่ไหว เบนเพียงตาแอบซับภาพซึมซึ้งสารหวานใจ คงมีวันหนึ่งไหนได้ไปเยือนถึง ควรคะนึงทิ้งทางทอดยาวผ่านเลยลา
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือท
น ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี